จังเล่นเนาะ
สวัสดีเจ้า <laughs> วันวันนี้น้องนุชนะเจ้าจะมาเสนอภาษาเหนือวันละกำนะเจ้า อันนี้เป็นคนน่านเนอ
น้องเป็นคนละน้องเป็นคนละปูนเจ้า
คนที่ไหนเจ้า
เป็นสาวแป้เจ้า
อ่ะอันนี้สาวแป่นะเจ้า อันนี้น่านลำปูนแป่เจ้า อ่ะกำแรกเราจะมา อันนี้เมืองน่านฮ้องว่าจ้อนนะเจ้าจ้อน
ตอนที่ไหนซ่อม
เอ้ยส้มบะบะได้จ้อนมีไหนวะ
จอดอันนี้
อ่ะอันนี้ อันนี้ฮ้องว่าจ้อนนะเจ้า คนคนลำปูน
เอ่อถ้ายังเป็นบ้านน้องนะเจ้า บ้านน้องจะฮ้องว่าจอน
จ้อน
ถ้าเป็นเมืองแปเปิ้นว่าใดเจ้า
อันนี้ อันนี้ก็จ้อนเหมือนกันเจ้า จ้อน
อ่าเมืองแป่เมืองน่านเป็นเมืองปี่เมืองนองเนาะฮ้องจ้อนเหมือนกัน <laughs> อันอย่างแหมวะ อ่ะอันนี้ <laughs> เอา อันนี้เจ้าสู่เขาหันก็ต้นไหนนี่ก็หมาเป้าเด้อ เมืองน่านห้องหมาเป้า
เมืองละปูน ละปูนฮ้องว่าบะป๊าวเจ้า
อันนี้ก็มะป้าวเจ้ามะป้าว
อ่าเมืองแปะห้องหมา